ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับพี่น้องครับ วันนี้ยันต์ชาแนลจัดเมนูซ่ามาครับพี่น้องครับ ส้าจิ๊นครับ ส้าจิ๊นพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง จิ๊นสดแต๊ ใหม่แต๊ งามแต๊ครับวันนี้ มาแอ่วบ้านเชฟกรครับ ถามเชฟกรว่าตี้ไหนมีจิ๊นซ่าขายพ่อง เชฟกรบอกว่า มีปี้ อยู่ในตู้เย็นดอก จัดไปเลยครับ ป๊าดโธ่ จิ๊นงามขนาด นี่ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ ซอยเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันแล้วครับ ปรุงรส ใส่พริกลาบ ใส่รสดี ใส่ผงนัว ผักป้อมต้นหอม ผักไผ่หอมด่วน สุดยอดครับพี่น้องครับ น้ำลายแตกแล้วครับพี่น้องครับ อย่างไหน คันแทนา พริกลาบลงไปแล้ว ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย รสดีหน่อย ยอด แซ่บๆ แซ่บๆ ครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ ซาจิ้นครับ ปลาตกมันใหญ่ๆ สันมาไพเด้อพี่น้อง หวานจ้อยๆ ครับ หน้าขาวไหม มาหันมาหน่อย มาครับพี่น้องครับ กินข้าวตอนด้วยกันครับ ข้าวตอนมื้อเที่ยง ครับยังไง โอ้ สะใจพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวตอนด้วยกันครับ ซาจิ้นครับ ซาจิ้น ส้มตำ พอได้ครับพี่น้องครับ เอาละครับ เราได้ทักทายกันเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมีคลิปเมนูการทำอาหาร การทำกับข้าวจะเนี่ยลงช่องให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดแชร์ครับ
มาจริงไหม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
พอไปยัง เนาะ หอมอันนี้
หอมมะแขว่น
หอมมะแขว่น
อะไร อะไรแขว่น
ไม่ขายเลยมะแขว่น